สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Autobahn Thailand นะครับผมอยู่ผมบูม Autobahn ผมที่ Autobahn Thailand นะผมอยู่น้องผมครับโอปอ Autobahn นี่เองครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็โอปอนะครับผมนี่เป็นเจ้าของเคสคันนี้นะครับมาเดี๋ยวมาแนะนำนะครับว่าคันนี้นะครับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมชุดแต่งอะไรนะครับผมไปอะไรบ้างลูก
มีกันชนหน้า M3 ครับ
ก็คือเป็น M3 รอบคันใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็ M3 รอบคันเนี่ยเขาให้อะไรบ้างในเซตเรา
ก็มีกันชนหน้า M3 พี่
ทรงมันเปลี่ยนจากตัวนี้ถูกไหมอันนี้ M Sport
ใช่ แล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็น
จะเป็นดุขึ้น
M3 พี่
เป็น M3 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วไอ้ข้างๆนั่นคืออะไร
แล้วก็มี แก้มข้าง M3 ครับ
แก้มข้าง M3 ซ้ายขวานะครับผมก็เขาเรียกว่าจะเปลี่ยนลุคนะฮะมีโป่งออกมานิดนึงนะครับผมเพื่อให้กับความดุของด้านหน้าเนี่ยคือพูดง่ายคือเหมือน
ใช่ครับ
M3 เด๊ะๆเลยตอนทำเสร็จนะครับผมแล้วก็
ใช่พี่
มี side skirt ข้างมา
ใช่ครับ side skirt M3 ครับ
ใช่ไหมต่างกับตันเดิมไหม
ต่างพี่ต่าง
ต่างใช่ไหม
ใช่
โอเคต่อมาเป็นไร
กันชนท้าย M3 พี่
เซตนี้นะครับผมก็จะบอกก่อนว่า M3 นะครับผมไฟตัดหมอกไม่มีเราจะมีตัวหลอกไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผมซึ่งจะทำให้ไม่มีโค้ดไม่ขึ้นในรถนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาชมกันนะผมว่าทั้งหมดนี้นะฮะอยู่ในรถคันนี้คันนี้เขาตีโป่งด้วยหรือเปล่า
ใช่พี่ มีตีโป่งหลังเป็นสเกล1:1พี่
แล้วมีอะไรอีกคันนี้ทำอะไรอีกท่อเธออะไรไหม
ท่อยังไม่มีพี่
อ๋อขายอยู่
ใช่
โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันนะผมว่าเซตนี้นะครับผม M3 นะผม F30 แปลงเป็น M3 F80 เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะผมฝากชมด้วยนะผมเจอนะฮะ
โอเคนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะแปลงนะครับชุดแต่งหรือว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม หรือจะเป็นซีรีส์3ตัวนี้ก็ตามนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาช่องทางเดิมได้เลยนะครับ เป็น Line แอดนะครับ เป็น ID Line นะครับ @autobahn นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นเข้ามาดูผลงานเรานะครับคือ Facebook Instagram YouTube Channel นะครับ หรือว่าจะเป็น TikTok นะครับ ก็ชื่อ Autobahn เว้นวรรค Thailand นะครับผมก็ฝากติดตามคันนี้และคันอื่นๆด้วยครับ ใครอยากจะสอบถามก็ทักเข้ามาได้เลยครับ 24 ชั่วโมงครับผม สวัสดีครับ